ผมนายกสิเดชจารุเพ็ง ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดสระบุรีครับ ในนามของผู้แทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ท่านผลดำธรรมนะครับท่านก็มีนโยบายเรื่องของการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับเพื่อเป็นการ ควบคู่กันไป แล้วก็เป็นการสร้างเศรษฐกิจ นะครับให้มีการ หมุนเวียนในในระดับท้องถิ่นระดับชุมชนนะครับก็จะเกิดประโยชน์กับ ประชาชน ทั่วถึงนะครับทุกภาคส่วน ก็ทางท่องเที่ยวแรกเองก็ ดำเนินการอยู่ตอนนี้หลายๆโครงการนะครับซึ่งครั้งนี้ร่วมกับอำเภอวังม่วงนะครับแล้วก็หลายๆครั้งต่อไปก็ร่วมกับ ทุกภาคส่วนทุกองค์กรของ จังหวัดสระบุรีนะครับโดยเฉพาะทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับเราก็จับมือ บูรณาการร่วมกันตลอดทั้ง ช่วงนี้ซึ่งเป็น นโยบายหลักของ รัฐบาลเองนะฮะแล้วทางสระบุรีเองก็เราก็น้อมรับนโยบายนี้มาสานต่อเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนทั่วไปครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอ้อยทิพย์ปานสะอาดในอำเภอวังม่วงนะคะในนามของคณะผู้จัดนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะสระบุรีท่านผลดำธรรมท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรีนะคะแล้วก็รวมไปถึง ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดสระบุรีนะคะที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆวันนี้ขึ้นนะคะวังม่วงมินิมาราธอน สองพันยี่สิบสาม นะคะก็วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมนะคะก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอวังม่วงนะคะรวมไปถึงส่งเสริมกิจกรรมการออกกำลังกายนะคะให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอวังม่วงรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะที่มาจากต่างพื้นที่หลายๆจังหวัดนะคะซึ่งนอกจากมาออกกำลังกายโดยการวิ่งแล้วก็ยังมาได้ชื่นชมทัศนียภาพอันสวยงามของอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กแห่งนี้นะคะซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลคำพานอำเภอวังม่วงนะคะก็โดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลคำพานนะคะท่านก็ดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่นะคะร่วมกับทางท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดสระบุรีนะคะก็ในอนาคตเราก็อยากจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะคะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญแหล่งหนึ่งของจังหวัดสระบุรีในพื้นที่อำเภอวังม่วงนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ นักท่องเที่ยวนักวิ่งนะคะ ที่รักสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งหรือนักปั่นจักรยานนะคะ ได้มาออกกำลังกายในพื้นที่อำเภอวังม่วงนะคะ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวอันสวยงามแล้วเราก็มีองค์หลวงปู่ใหญ่ป่าศักดิ์ชลสิทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นที่สักการะบูชานะคะ รวมไปถึงมีที่พักแล้วก็รีสอร์ทสวยงามจำนวนมากนะคะ ในพื้นที่อำเภอวังม่วงก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านมาเที่ยวอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มาร่วมงานวิ่งเก็บตะวันนะฮะที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะฮะหนึ่งบรรยากาศดีนะครับสองทีมงานดูแลดี แล้วก็การจัดงานเป็นมืออาชีพนะฮะแล้วก็สนุกกับการวิ่งนะฮะถึงวันนี้ก็ก็ก็ถ้ามีโอกาส จัดงานอีกก็จะมาร่วมอีกเหมือนเดิมครับผมขอบคุณครับ
บรรยากาศดีอะค่ะ แล้วก็มีแบบว่าการบริการที่ดีด้วย แล้วก็
อาหารเพียงพอ
คือ ใช่ดีมากอะ
แจกแบบว่าบริการตลอดทุก
บริการตลอดทั้งงานเลย
ทุกสองทุกทุกสองกิโลเมตรเลยค่ะ
ดีมากค่ะ
ค่ะ
สุดยอดชอบมากค่ะ ไว้โอกาสหน้าจะมาอีก
พี่ประทับใจอะไรกับงานนี้บ้างครับ
แทบทุกอย่างเลยทั้งเส้นทางบรรยากาศ แล้วก็การต้อนรับอาหารน้ำทุกอย่างถึง คือบรรยากาศดีจะกลับมาเอาถ้วยอีกแน่นอนค่ะ
เนินเนินสนุกมากค่ะ อาหารก็อร่อยทุกอย่างนะคะ เนินสุดยอด ดับปราบเซียน
ค่ะรู้สึกประทับใจมากค่ะ ทั้งวิวทั้งคือทุกอย่างอะค่ะ ดีหมดบรรยากาศดีมากค่ะ แล้วบริการค่ะ จุดน้ำดื่มหรือว่าอาหารการกินอะไรดีมากค่ะ
ค่ะ การมาวิ่งครั้งนี้นะคะ ก็บรรบรรยากาศนะคะ รอบรอบๆเนาะก็บรรยากาศดีนะคะ สดชื่นนะคะ รวมทั้งการให้บริการของเจ้าหน้าที่ก็บริการดีค่ะ ถ้ามีโอกาสได้มาวิ่งอีกแล้วก็จะกลับมาวิ่งอีกครั้งค่ะ